โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน Roblox นะครับอ่ะที่ผมอยู่ในตอนนี้ก็คือเป็นรางรถไฟนั่นเองครับก็คือเราจะต้อง นั่งรางรถไฟไปเรื่อยๆถึงเส้นชัยนะครับ แต่มัน บอกเลยว่าไปยากมากครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะ อุ๊ย เดี๋ยว ไปแกล้งเขาอีก <laughs> ขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษ มาครับ นี่ครับ อ่ะถ้าไปแรงๆจะเป็นไงเดี๋ยวรอดูนะฮะ อธิบายไม่ถูกก็เอาดูตามนี้แล้วกันนะฮะ อย่าขี่เร็วเกินไปไม่งั้นมันจะตกแมพฮะ จะตกราง เอา นั่นไงมีคนตกนะฮะ <laughs> น่าไอ้ตรงนั้นก็ตก นะครับ บอกแล้วต้องไปช้าๆนะครับ เออ อ่ะแต่จะต้องค่อยๆไปนะครับ เนี่ยแหละ ปลอดภัยแล้วก็เบรกเบรกเบรกเนี่ยต้องเบาตรงนี้ต้องเบา ผมว่าผมไปช้าอยู่นะเมื่อกี้แล้วตกได้ไงวะ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ บอกเลยว่ายากจัด นะฮะ อันนี้เอาคันนี้เอาไอ้นี่ดีกว่าครับน่าจะขี่ง่ายสุดแล้ว ค่อยๆไป ค่อยๆไปไม่งั้นเดี๋ยวตกราง โอ้ยไปไม่ได้ ชิบหายละ ช้าเกินนี่ไงได้ละ โอเคค่อยๆไป ค่อยๆไป ไอ้ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย สุดยอดเลยเฮ้ย โอเคค่อยๆไปครับไปต่อ โอเคเว้ยเนี่ย แต่ค่อยๆไปเอ้าด้านล่างแม่งอนาถจัด เอ้ยมีคนกำลังตามหลังผมมาว่ะนะครับแต่เราไม่รอเขาแล้วกันนะครับเราไปของเราต่อ อันนี้คืออะไรครับ อ๋อไม่มีอะไรครับโอ้ย แม่งเอ้ยลืมดู โอ้ผมก็มัวแต่เหม่อครับโอ้ลืมดูเลยเรียบร้อยเอาบอกเอาใหม่ โอ้โหแล้วไปเร็ว <laughs> แล้วไปเร็วไม่สนโลก มาครับ โอ้โห เบาเบาเบาโอเค โอเค เฮ้ยหลังหลังเบาเบาหลังหลังหลัง เออเขาถอยให้เราไปครับเราไปต่อ หลังอย่ารีบนะครับเดี๋ยวตกรางเอา สวยแล้วไปไม่ได้เดี๋ยวถอยก่อนเอาใหม่ โอเค แล้วก็ไปสุดแรงเลย แล้วก็เบรก ไม่ได้ผมต้องไปไงวะ อ่ะถอย เปิดเขาถอยให้ทางเราละ แล้วก็ไปเลย โอเค สวย แล้วขี่ต่อ แล้วค่อยๆไป อย่าไปเร็วเลย ตรงนี้ที่ผมพลาด โอเค ชี้เสียวว่ะ อุ้ยเกือบเมื่อกี้แรงไป โอเค โอ้ย แม่งเอ้ย เอาอีกแล้ว มันต้องค่อยๆไปแล้วผมรีบอ่ะ เอา อันนี้ดีกว่าครับ ง่ายๆดี ชืบชะลอ ตรงนี้แหละ ไปแรงมากเลยไม่สนเลยละ โอเค ผมจะคุมไว้อยู่ที่30แล้วกันนะครับ สปีดที่30ไว้น่าจะ พอดี โอเค ถอยก่อน เอาใหม่ ถอยทับแล้วก็ขึ้นใหม่ โอ้ยหนอ อ่ะรอบนี้แหละ ชืบโอเค อุ้ยมีคนกำลังมาว่ะ โอเค ตรงนี้ก็ชิลอยู่ไป ตรงนี้แหละ เอาสุดเลย ว้าไอ้เบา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 เกือบแล้วนั่นคันแดงร่วง โอ้ส่วนแล้วหลุดรางครับ แต่ยังอยู่ไหว โอ้โห โอเค เอ็งเสียวอ่ะ โอเค จังหวะนี้แหละ โอ้ย What the fuck โอ้ โอ้อะไรอ่ะ นี่ก็ได้เหรอ อุตส่าห์มาไกลแล้วล่ะ โอ้ เอาไป ใหม่เลย สภาพ โอ้ ไปใหม่เลย อะไรวะ อยู่ๆก็ร่วงเฉยเนี่ย เอาอีกแล้ว เอ้า อ่ะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ได้นะฮะ อันนี้น่าจะตกยากกว่ามั้งหรือล้างยากกว่า ลองใช้ดีกว่านะฮะ โอ้แล้วแรงด้วย <laughs> เอ้ยเนี่ย หน้าไงลูก <laughs> โอ้ย คนหน้าเราล่วงไปหมดแล้ว เนี่ยแม่ง ตอนโค้งมันน่ากลัวนะ แล้วผมก็ไม่ได้ชะลอด้วย ก็ปล่อยตกงี้เลย มีคนเสกไว้ให้ก็ขอแล้วกัน ไป อุ้ย เนี่ย โอ้ <laughs> แล้ว คันนี้ใครเสกไว้วะ ขอได้ไหมน่ะ อ้าวเฮ้ย ไปครับ เอามาอีกรอบ รอบนี้จริงๆ โอเค ตอนไอช่วงโค้งเนี่ยเราต้องเบาจริงๆนะฮะ แม่ง เร็วนิดหน่อยนี่ล่วงละนะฮะ โอเค ยังชิวอยู่ โอ๊ยเดี๋ยว ไป ค่อยๆไป ครับ ยาว อุ้ยแหลกแหลกแหลก เรียบร้อยครับ มีคนเดินบนรางแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย โอ้โหจบเลยครับ ตรงนั้นจะไปไงเนี่ย เอา โหแล้วไม่ล่วงด้วยนะ เอาไงดีเพื่อน ไปเลย ชนท้ายแม่งเลยเพื่อน โอ้สวยแล้ว แล้วจะไปต่อไปเนี่ย <laughs> เอ้ย เรียบร้อยครับคนดู เหมือนเราจะไปไม่ได้นะฮะ แม่งจบเลย แล้วผมลุกได้ไหมเนี่ย ไม่หายไม่หายไม่หาย โอเคผมก็จะไปดันลง อุ้ยไม่ชิบหายแล้วมันทะลุเลยอ่ะ โอ้ อ่ะงั้น รถไฟของเราก็ปล่อยทิ้งแม่งไว้ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเกาะคนอื่นไป พี่ อ่ะเสกทับแม่งเลย แป๊บเราไปต่อ โอเค โอ้อุตส่าห์ไปดีแล้วนะ แต่มัน เจอคนจอดทิ้งไว้อ่ะ โอ้โห นานไงเพื่อนเบรกให้น้อย เอ้าแล้วจะจอดตับป้อง เพื่อน ไปด้วยเพื่อนขอไปด้วยเพื่อนโอเค ไปกับเพื่อนนี่แหละนะ เออ แล้วอุตส่าห์จะถอยแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่แต่เนี่ยเขาไม่รู้อ่ะนะครับ เหมือนเขาคิดว่าเราแกล้งก็เลยชนแม่งเลยเออ ด้านไง ลงไปอีก เออ เรียบร้อยครับเจริญ เอ้ยเกาะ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  อย่างเงี้ยแหละ ไปดีๆนะเพื่อน เดี๋ยว ไปดีนะเว้ยเพื่อนเออนั่นแหละชอค่อยๆค่อยๆ อย่างนั้นแหละเพื่อน โอเค หลังเบาหน่อยหลัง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 อย่าชนอย่าชนหลังเบา เบาหน่อยก็ได้ โอเค นานใช่ ไปไม่ได้เหรอวะนะ โอเค โอ้ ไอ้ รถไฟผมนี่หว่า เอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนสั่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 น เพื่อนเขาแบบ ค่อยๆไปโคตร safe อ่ะนะ safe จัด อ้าว ขอโทษเพื่อน ไม่ได้ดูเพราะมันขวาง ไอ้ยสงสารเพื่อนว่ะ ไปครับ เดี๋ยวเรา อุ๊ยอุ๊ยชิบหายละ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  โอ้ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้หนักกว่าเดิมโอ้ โอ้ยต่อ อุ๊ย เมื่อกี้ผมกดเสกทับแล้ว เรียบร้อย เอ๊ะตรงนี้มันเป็นบั๊กอะไรวะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยแล้วบั๊ก เออ โอ้ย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 อะไรอ่ะ ไปด้วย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  รอหน่อยก็ดีเพื่อน โอ้ยเบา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  เบาหน่อยเดี๋ยวเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วอย่างนี้ โอ้โหแล้วไม่ร่วงด้วย โค้งเนี่ยร่วงนานไง เรียบร้อยฮะร่วง โอเคมา อุ้ยเพื่อนขวางจะไปไงอ่ะนั่นไง เสกทับแม่งเลย แล้วก็เสกทับ <laughs> ไม่ต้องไปแล้วงานเนี้ยไม่ต้องไป <laughs> เอีย โอ้ <laughs> อะไรเนี่ยเอ้าโอ้ย แล้วไอ้ โอ้โหแล้วพี่แกพยายามตัดแล้วก็ร่วง โอ้แม่งโอ้เรียบร้อยอ้าวเรียบร้อยหลุด <laughs> โอ้ย ไม่ได้เล่นดีๆอะเออ <laughs> เองอะไรวะเนี่ย ชอบไหมเพื่อนแบบเนี้ยสอนเยอะๆเอาแล้วมัน อ้าวไปอะไรก็หลุดไปดีเออ ไม่ต้องไปหรอกเพื่อนไม่ต้องไปหรอกเสกซ้อนแม่งเลยอ่ะนี่ไง ชอบไหมเพื่อน ไปสองคันนี้มันแบบปลอดภัยนะ โอ้โห โอ้ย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  เย็นเย็นดิเพื่อนเย็น เย็นเย็นไว้เพื่อน เอานั่นเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดคุณโลก เสกทับแม่งเลยไม่ต้อง ร่วงโค้งนี่แหละร่วงเอ้าไม่ร่วงด้วย <laughs> แม่งเอ้ยไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ โอ้ยแล้วมั่งแหลกเนี่ย โอ้ย เบากราฟิกก่อน เออแค่นี้แหละมาตรฐานโทรศัพท์เราเลย ไอ้ตรงนี้มันอะไรมันวะเนี่ย <laughs> คือมันแทบไม่ได้มาขี่รถไฟกันแล้วอะ อะ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยตายแล้ว โอ้ย อะไรมาขนาดนี้วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บไอ้ลายนี่มันจะเป็นของ VP ใช่ไหมเป็นของ VP นะฮะ ไอ้นี่ล่ะ โอเค ก็เท่ากับว่าถ้าอยากจะไปดีๆ ก็ต้องมาเติมเกมนี้ก่อนนะครับ เพราะตรงนี้ด้วย <laughs> มันพีนาศหมดแล้วอ่ะ <laughs> เอ้ยแม่งลงหมดแล้ว อ่ะไม่ต้องไปเพื่อนไม่ต้องไปเพื่อนไม่ต้องไป แบบนี้แหละ เออ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> แต่สภาพอะโอเคไหมมีเด็กจะเกาะรถเรา อ่ะไปไหมเพื่อน เอาเว้ยเอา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 งี้เลยเหรอโอ้โอ้ตายแล้ว ตรงนี้ก็หนักนะครับ หนักอยู่ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอ่ะอะ <laughs> ไม่ต้องไปเพื่อน ไม่ต้องไปไหนละ อย่างเงี้ยแหละ โอ้โหแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแถวนี้แม่งสุดยอดว่ะ โอ้ย เดี๋ยวมีคนจอยมาว่ะ เอาดิ แลกแลกเออ เอาดิ โอเค นั่นแหละคุณดูคือบอกเลยว่าแบบนี้แม่งโคตรเละนะครับ เออแม่งเละจัดๆเลย คือแม่งมั่วจัดอะดูดิ อะไรก็ไม่รู้ เอาอีกก็นั่นแหละใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าแบบนี้ ถ้าอยู่เซิร์ฟอื่นอะอาจจะไม่โดนแบบนี้แต่ถ้าอยู่เซิร์ฟผมเนี่ยอาจจะโดนแบบนี้เว้ยตามสภาพฮะเละจัด โอเคคุณดูก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย